สวัสดีครับทุกคน ผม Rimander ครับ วันนี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เป็นยังไง ลูกค้าบอกว่ามาทางลัดตรงหมู่บ้านได้เลยครับพี่ ทางลัดเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะ
เส้นทางแรกๆที่เจอนี่ก็ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะครับ
ทางลัดครับทางลัด ครับบอกมาได้ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ไม้ผุๆพังๆครับ ดูฮะ โอ้ย ทำตัวเบา วิชาตัวเบา อึ๊บ เฮ้ยระวังครับระวัง หินแตก ทางไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับลูกค้าบอก พี่ค่อยๆมานะครับ โอ้ จะไปได้ไหมเนี่ย ไม้มันจะหักไหมเนี่ย ไปครับ <laughs> ไม้มันจะหักไหมฮะ
ไปไหนเนี่ย
ไปส่งชวนชื่นครับ
ไปเชิญนั่นแหละเขาจะขาดแล้ว
<laughs> ไปได้ไหมครับ
เหลือสะพานอันเดียว สะพานอันเดียวขี่ได้ไหมอ่ะ
เหลืออันเดียวเหรอครับ ครับครับ
เมื่อกี้ชาวบ้านริมคลองก็ บอกว่าทางข้างหน้า มันอันตรายกว่านี้ บอกว่าเหลือไม้ แค่แผ่นเดียว หนักกว่าเมื่อกี้อีกอะ
เอ็นด้วย มีเอ็นด้วยครับ สะพานหัก สะพานหัก เออ ไปได้ไหมโอ้ รอดมาได้ ลุ้นไปด้วยกันครับ ช่วยลุ้นกับผมดี โอ้ย จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ในคลิปมัวแต่ร้องเพลงลันลา ที่ชาวบ้านเตือนมาถึงแล้วฮะ ไม้แผ่นเดียว จะ Mission Impossible หรือ Admit Hospital มาดูกันฮะ
โอ้โห ไม้อันเดียว นี่มาขับแก๊ปหรือมา ขับ รถวิบากเนี่ย โอ้ออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้วครับ โอ้ ใจหาย ใจหายใจคว่ำ แต่พี่บอกว่า มันง่ายนิดเดียวเองครับ
ง่ายนิดเดียวเองพี่ที่เหลือยากหมด
โอ้เหรอ โอ้